วันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 เวลา 9 นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศมองโกเลีย ซึ่งเร็วกว่าเวลาในประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออก ณ ห้องลอนดอน โรงแรมที่ประทับแชงกรีลา กรุงอูลันบาตา ทรงเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ที่ปฏิบัติงานเกี่ยวข้องด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ให้แก่บุคลากรภาครัฐ นักวิจัย และนักวิชาการของประเทศมองโกเลีย ซึ่งกระทรวงสิ่งแวดล้อมและการท่องเที่ยวแห่งมองโกเลีย และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จัดขึ้น ระหว่างวันที่ 22 ถึง 27 มิถุนายน พุทธศักราช 2516 โดยได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์อาคันตุกะ จากหน่วยงานชั้นนำนานาประเทศ ที่มาสอนหลักสูตร ร่วมกับคณาจารย์จากสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ อาทิ มหาวิทยาลัยอาฮูส ประเทศเดนมาร์ก มหาวิทยาลัยอูเทรค ประเทศเนเธอร์แลนด์ สถาบันวิทยาศาสตร์สุขภาพและสิ่งแวดล้อมสหรัฐอเมริกา และคณาจารย์ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เพื่อให้การสนับสนุนกิจกรรม พัฒนาบุคลากรของประเทศมองโกเลีย ให้มีความรู้ความสามารถ ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม สามารถบริหารจัดการสารเคมีได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย โอกาสนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในฐานะที่ทรงเป็นผู้อำนวยการหลักสูตร จัดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม ทรงมีพระดำรัสเปิดการฝึกอบรมด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม แก่บุคลากรที่เกี่ยวข้อง ด้านความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม
As the founding president of Chulabhorn Research Institute, or in short we call CRI, one of my most important goals has been to inspire the development of a scientific research institute which conduct research and capacity building activity to improve the quality of life of people throughout our region. For the past 35 years, we have strived to meet this great goal, both nationally and regionally, through the research and training in the area of chemical safety, environmental health, and risk assessment of chemical. The present training course is an example of our contribution to capacity building for sustainable national development here in Mongolia.
The use of chemical is an unavoidable part of life, especially in rapidly developing countries. People are being exposed to chemical on a daily basis. For example, through the consumption of food and water contaminated with pesticide residue, metallic element, or breathing of air contaminated with traffic-related volatile organic chemicals and other combustion products like polycyclic aromatic hydrocarbon. They are often unaware of risk passed into their health. The ability to assess the magnitude of exposure to these and other chemicals and to evaluate whether they pose risk for health and environmental impact are important first step towards our ability to manage these risks. The training course on environmental toxicology, which opened today, is an important step in our bilateral cooperation, since it involves the integration of scientific know-how in the area of public health and economic development, reflecting our shared commitment to improving the quality of life of the population of our two countries.
ทั้งนี้ศาสตราจารย์ดรสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงมุ่งศึกษาถึงผลกระทบของสารเคมีต่อสุขภาพอนามัยของประชาชน โดยเฉพาะสารที่มีคุณสมบัติก่อมะเร็ง นอกจากนี้ทรงให้ความสำคัญถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของประเทศ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในสาขาที่ขาดแคลน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับความปลอดภัยของสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม จึงทรงวางพระนโยบายให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ได้รับการประกาศจากองค์การอนามัยโลก ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ให้เป็นศูนย์กลางการฝึกอบรม WHO Zero ด้านความปลอดภัยของสารเคมี ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อการฝึกอบรมให้กับบุคลากรของหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศ รวมถึงประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการสารเคมี และอนามัยสิ่งแวดล้อม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน